อุ๊ยยังไงซิ มิน-พีชญาโพสต์นี้ตอกย้ำข่าวลือเลิกแฟนไฮโซหรือเปล่า นางเอกสาวมิน-พีชญาถูกชาวเน็ตเฝ้าสังเกตความสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องกับแฟนหนุ่มไฮโซโอ๊ตพิทักษ์ว่าสรุปแล้วเลิกราปิดฉากรักหรือเปล่า หลังไร้เม้นหวานมานานกว่า 5 เดือนหรือเป็นเพราะในช่วงนี้สถานการณ์โควิด-19 ทำให้ต้องเว้นระยะห่างหรือเปล่า แต่ก็เป็นประเด็นฮือฮาเมื่อสาวมินบอกว่าโสดยกมือขึ้น เท่านั้นยังไม่พอ ล่าสุดสาวมินปล่อยภาพแซ่บๆหุ่นสวยๆแต่สวนทางกับแคปชั่นเหลือเกินว่าอยู่คนเดียวก็เหงาจะไปอยู่ดาวเสาร์ก็กลัวไม่มีเน็ตไม่วายถูกจับโยงข่าวลืออีกครั้งตอกย้ำข่าวเลิกของทั้งคู่แต่เรื่องราวทั้งหมดยังไม่มีการเปิดเผยใดๆจากปากทั้งคู่งานนี้ก็ต้องรอลุ้นและติดตามกันต่อไปว่าสรุปแล้วข่าวลือจะเป็นจริงหรือไม่ขอขอบคุณภาพ IG มิน-พีชญาภาพแหล่งข้อมูลข่าวทีมงานที่นี่ .com ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ